ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่316อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็วันนี้เป็นวันแรกของศักราชใหม่นะครับปี 2568 นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปถามคำถามอยู่2คำถามกับ พี่น้อง ตำรวจตระเวนชายแดนของร้อยตชด316เลยครับ ครับถ้าตชดอย่างพวกเรานะครับได้รับพร1ข้อปีใหม่นี้จะขออะไรครับ
ขอ สองขั้น2 ปียาวๆเลยครับ
2ขั้น2ปียาวๆ ครับ2นะครับอยากให้อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่อยู่ทางบ้านกับปีใหม่นี้ขอ3คำครับ
เฮงรวย รวย
เฮงรวยรวยครับขอบคุณครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ
ครับ
ครับมีคำถามอยู่2คำถามนะครับก็คือปีใหม่นี้นะครับถ้าตชดอย่างพวกเรานะครับได้รับพร1ข้อจะขออะไรครับ
ก็สำหรับผมนะครับก็อยากจะขอให้พี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับ2นะครับอยากให้ อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านครับกับปีใหม่นี้ขอ3คำครับ
ขอให้รวยครับ
ขอให้รวยครับขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าตชดอย่างพวกเรานะครับได้รับพร1ข้อ ปีใหม่นี้จะขออะไรครับ
ขอให้ได้กลับมาไว้ทรงผมยาวเหมือนเดิมครับ
ครับ2อยากให้พี่นะครับอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่อยู่ทางบ้าน กับปีใหม่นี้นะครับขอ3คำครับ
รวยรวยรวยครับผม
รวยรวยรวยขอบคุณครับ พี่จะขออะไรครับ
ขอให้ตำรวจตชดทุกคน ให้นายเห็นใจให้ขึ้นเงินเดือนเยอะๆครับ
ครับ2นะครับอยากให้พี่อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับกับปีใหม่นี้ขอ3คำครับ
ขอให้ พี่น้องถูกลอตเตอรี่นะครับวันนี้วันหวยออกนะครับ
ครับ ได้รับพร1ข้อพี่จะขออะไรครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มี สติที่ดีขึ้น
ครับ
ใจต้องนิ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ประมาณนี้
ครับ2ครับก็คืออยากให้พี่นะครับอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยปีใหม่นี้นะครับขอ3คำครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุข
มีความสุข
ในสิ่งที่ ควรจะเป็นครับ
ครับขออะไรครับ
ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ
เมื่อกี้ที่ซ้อมมาอะไรนะ
ขอสองขั้น
อ๋อขอสักขั้นนะครับ ข้อ2นะครับก็คืออยากให้พี่นะครับอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ขอ3คำครับ
เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงเฮง โอเคครับขอบคุณครับอยากขออะไรครับ
อยากขอให้สิทธิและสวัสดิการแล้วก็เบี้ยเลี้ยงเพิ่มขึ้นครับ
สิทธิสวัสดิการและเบี้ยเลี้ยงเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับข้อที่สองอยากให้พี่นะครับอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับขอ3คำครับ
ครับร่ำรวยถูกหวยทุกงวดครับ
ร่ำรวยถูกหวยทุกงวดครับขอบคุณครับพี่พรปีใหม่1ข้ออยากขออะไรครับ
ครับผม
ขอให้ปลดหนี้ไวๆครับ
ปลดหนี้ไวๆนะครับก็ ข้อ2นะครับก็อยากให้ อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับขอ3คำครับ
เฮงเฮงเฮงครับ
เฮงเฮงเฮง ถ้าตชด.อย่างพวกเรานะครับขอพรได้1ข้ออยากขออะไรครับ
ขอให้เจริญก้าวหน้าในการงานและหน้าที่ครับ
ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยครับ
ครับครับผม
และ ข้อ2นะครับก็คืออยากให้พี่นะครับ อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับขอ3คำครับ
ครับขอให้พี่น้องประชาชนมีความสุขครับ
มีความสุข
ครับ
ครับขอบคุณครับได้รับพร1ข้อปีใหม่นี้อยากขออะไรครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้ตลอดทั้งปีครับ
มีเงินใช้ตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วข้อที่2ครับอยากให้อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับขอ3คำครับ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง โอเคครับขอบคุณครับรับพร1ข้อนะครับ อยากขออะไร
ขอหมดหนี้สหกรณ์ กับ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงจะได้ช่วยเหลือประชาชนได้
ครับแล้วข้อที่2ก็คืออยากให้พี่นะครับอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในห้วงปีใหม่นี้ครับขอ3คำครับ
ปีใหม่นี้ขอให้ประชาชนทุกคนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะครับขอบ
สุขภาพแข็งแรง
คุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีผมมีคำถาม อยู่2ข้อครับก็คือถ้าปีใหม่ปีนี้ครับตชด.อย่างพวกเราเนี่ยครับได้รับพร1ข้อจะขออะไรครับ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานและมีสุขภาพที่ดีครับ
ครับและอีกข้อหนึ่งครับก็คืออยากให้อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ก็ขอ3คำครับ
ก็ขอให้ ประชาชนมีเงินมีทองมั่งมีสีสุขครับ
อยากขออะไรถ้าได้รับหนึ่งข้อแล้วครับ
ใช่ครับ
ขอให้เงินเดือนปรับขึ้นครับ
ขอให้เงินเดือนปรับขึ้นโอเคครับ
ครับ
ข้อ2ครับก็คืออยากให้อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับกับ ปีใหม่นี้ครับ
ปีใหม่เนี้ยครับก็ขอให้
ขอ3คำครับ
ขอสามคำ ร่ำรวยรวย
ข้อแรกนะครับ ขอให้คนในครอบครัวนะครับ มีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครครับ
ครับ ข้อที่2นะครับก็คืออยากให้อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ กับ ปีใหม่นี้ครับ
สุขสมหวังครับสามคำครับ
3คำนะครับสุขสมหวังขอบคุณครับ
ครับ